สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับ นายแพทย์ดร.มโนเหล่าหวานิชที่ปรึกษากรรมาธิการการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร และผู้อำนวยการสถาบันคานธี มหาวิทยาลัยรังสิตในประเด็นที่ว่า พระไตรปิฎกเกิดขึ้นตอนไหน ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ มีพระไตรปิฎกหรือยัง แล้วใครเป็นคนเขียน พระไตรปิฎก ทำไมต้องมีการสังคายนาไป เอาก่อนเดี๋ยวสังคายนาเราเก็บไว้พูดอีกทีว่าทำไมเราต้องทำ พระไตรปิฎกเกิดขึ้นตอนไหนครับ
พระไตรปิฎกนี่แน่ชัดก็เกิดขึ้นหลังพุทธกาล
นานไหมครับดร.
แน่นอน ไม่นานหรอกครับแต่ว่าไม่ได้เกิดทั้งหมด3ปิฎก คำว่าปิตกะนะฮะปิตกะเนี่ยที่เราว่าไตรแปลว่า3นี่เป็นสันสกฤตนะ
ครับ ครับ ครับผม
ก็แปลว่า3ตะกร้า
ครับ
ทำไมเรียกว่า3ตะกร้าก็เพราะว่าเขาเอาคัมภีร์ซึ่งเป็นคัมภีร์ใบลานน่ะ
ครับ
มัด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 รวมกันไว้ในตะกร้า
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้มีการแจกแจงละเอียด
ครับ
นะฮะ คราวนี้คัมภีร์เหล่านั้นเนี่ย มันรวมกันเป็นตะกร้าถูกไหมฮะก็มีอยู่3ตะกร้าคือพระวินัยนะฮะเรียกว่าวินยปิฎกะ
ครับ ครับ
แล้วก็สุตตันตปิฎกะ
ครับ
แล้วก็อภิธรรมปิฎกะ
ครับ อ่า แล้วก็ไม่เป็นไรทำเลยพูดคุยกันต่อเดี๋ยวค่อยลงไปโอเค
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผม กดปุ่มฮะกดปุ่มขวามือเห็นปุ่มไหม
เอาต่อเลย
โอเค
<laughs> ไม่ ยังไงต่อ
คือ3ตะกร้านะฮะ
ครับ
คราวนี้ในพระไตรปิฎกเองเนี่ยก็มีอยู่
ครับ
ตอนหนึ่งซึ่ง อธิบายถึงที่มา
ครับ
คือพระพุทธเจ้าเองท่านก็อยากให้สาวกทั้งหลายเนี่ย
ครับ
รวบรวม คำสอนของท่าน
ครับ
ให้เป็นหมวดเป็นหมู่เพราะว่าสอนไปเยอะมาก
ครับ ครับ
ตลอด45พรรษาพุทธเจ้าเนี่ยยาวนานมากนะ
ครับถือว่ายาวนาน
ยาวนานมากกว่าศาสดาใดหลายองค์
ครับ
ทั่วโลกอ่ะ แล้วก็ ท่านก็อยากจะให้รวบรวมเป็นหมวดหมู่
ครับ
ก็มีการพยายามที่จะรวบรวมคำสอนของท่านเป็นหมวดหมู่
ครับ
ในช่วงนั้นเองนะครับก็มีภิกษุ ที่มาจากวรรณพราหมณ์ 2รูปมีชื่ออยู่ในพระไตรปิฎก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่า คือมาฟ้องอ่ะ
ครับ
ว่ามีภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ กำลังสอนสาธยายธรรม ในภาษาถิ่นของแต่ละคนแต่ละคนเรียกว่าสักษะภาษา
ครับผม
ภาษาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย คืออินเดียมีภาษาถิ่นเยอะ
ครับ
ปัจจุบันอินเดียมี dialect นะฮะหรือภาษาถิ่นเนี่ย400 กว่าภาษา
ครับ
ทั่วประเทศ แคว้นหนึ่งก็ คือใหญ่มากอ่ะ เพราะงั้นภาษาถิ่นก็จะเยอะไปหมด
ครับ
คราวนี้
ภาษาถิ่นในอินเดียภาษาไทยก็อยู่ในนั้นนะครับ
อ๋อไม่ภาษาไทยไม่เกี่ยว
ไม่ภาษาไทยอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งอ่ะ
ไม่มี
ไม่เดี๋ยวก่อน
ไทยอาหมอ่ะ
ไทยอาหม
อ๋อและแคว้นอัสสัมอีกนาน
ยังพูด ครับ
นานกว่าจากนั้นนะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็ได้บรรยายไว้ในเหตุเกิดพ.ศ. 1 คำสอนพระพุทธเจ้าในภาษาอะไรแน่
ครับ ครับ
ปรากฏว่า พราหมณ์ภิกษุที่มาจากวรรณพราหมณ์สองรูปเนี่ย
ครับ
แล้วก็อาสาพระพุทธเจ้าว่าจะ รจนา
ครับ
คำสอนของท่านพระธรรมทำใหม่เลย
ครับ ครับ
แล้วยกขึ้นสู่ฉันดโส
ครับ
อรรถกถาก็บอกฉันดโสคือภาษาสันสกฤต
ครับ
นั่นไม่รู้ไม่จริง นะฮะ
ครับ
ฉันดโสปัจจุบันเราทราบครับ เป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์อาถรเวท
ครับ
เป็นบทหนึ่งเป็น chapter หนึ่ง
ครับ
แล้วจะเอาคำสอนในพุทธศาสนายกขึ้นสู่ส่วนหนึ่งในคัมภีร์อาถรเวทเนี่ย
ครับ
เป็นพระเวทที่สี่
ครับ
ในยุคพุทธกาลมีแค่พระเวทอยู่3เวทเท่านั้น
ครับ
นะครับคือฤคเวทยชุรเวทสามเวท
ครับ
อาถรเวทนี่กำลังเกิดขึ้นยุคพุทธกาล
ครับ
แล้วภิกษุได้เป็นพราหมณ์สองรูปนี้ มาอาสา
ครับ
ในเหตุเกิดพอหนึ่งผมบอกไว้เสร็จเลยว่าชื่ออะไร
ครับ
มีที่มาที่ไปพุทธเจ้าก็บอกว่าโมฆบุรุษ
ครับ
เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย สาธยายธรรมในภาษา ถิ่นของตนของตนตรงนี้เรื่องสำคัญนะฮะ
ถิ่น ครับ
เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานใหม่ๆเนี่ย ทั่วอินเดียวัดต่างๆเนี่ย ก็เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด นะฮะ
ครับ
วิหารต่างๆเกิดขึ้น แล้วแต่ละวิหารนั้น ก็มีคัมภีร์
ของตัวเอง
ของตัวเองซึ่งใช้ภาษาถิ่นของตัว
ครับ
นะครับ ซึ่ง แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
เช่น ในแคว้นมคธ
ครับ
เรารู้ว่าภาษาถิ่นของแคว้นมคธนั้น ส่วนใหญ่แล้วคำเนี่ยจะลงท้ายด้วยสระเอ
ครับ
แต่ของ บาลีเราเนี่ยเราเรียกว่าภาษามคธความจริงไม่ใช่หรอกครับเพราะลงท้ายด้วยสระโอ
ครับ
นะฮะแล้วของ แคว้นมคธมีสอศาลา
ครับ
ของบาลีไม่มีสอศาลา
ครับ
มีแต่สอเสือ เพราะฉะนั้นปัญหาเกิดขึ้น เราเชื่อว่าภาษา ในพระไตรปิฎกเป็นภาษามคธหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่
ครับ
โดยอะไรเทียบกับศิลาจารึก รอบๆเมืองปาตลีบุตร
ครับ
ในสมัยพระเจ้าอโศก เจ้าอโศกนี่ก็คงห่างพระเจ้าวัน200 ปีภาษาคงไม่เปลี่ยนเยอะ
ครับ
เรารู้เพราะว่ามีตัวสอศาลาอยู่มีสระเออยู่
ครับ
นะฮะลงท้าย A A A แต่ภาษาที่ใช้ในพระไตรปิฎกส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่นะ มาจากแคว้นกุจราช กุจราตี
ครับ
ซึ่งอยู่ทางตะวันตกสุดอะ ของอินเดีย
ครับ
ติดกับปากีสถานอะ
ครับ
ส่วนมคธ ทิศตะวันออก ติดไปทางนู่นเลยครับบังกลาเทศ
ครับ
เพราะงั้นคนละทาง
ครับ
ภาษา รูปร่างภาษาต่างๆการใช้สอเสือ นะฮะแล้วใช้สระโอลงเนี่ยศิลาจารึกพระเจ้าอโศกนะครับเป็น Rock Edict ที่แคว้นกุจราชเนี่ย
ครับ
เหมือนกับในพระไตรปิฎก
ครับ
ซึ่งผมทำให้ผมเชื่อว่า เมื่อพุทธศาสนาเผยแพร่มาลังกาเนี่ย มีภาษาที่หลากหลายแต่ภาษาหลักนี้มาจากวัดในแคว้นกุจราช
ครับ
ไม่ใช่มาจาก แคว้นมคธ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก แล้วก็นั่งสำเภามาขึ้นที่ศรีลังกานั่นเป็นการเผยแผ่ทางคัมภีร์
ครับ
ส่วน การเผยแผ่ทางด้าน การเมือง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในยุคพระเจ้าอโศกนั้นอินเดียนี่ถือว่าเป็นมหาอำนาจนะ
ครับ
ของโลกเลยนะ
ครับ
เพราะงั้นกษัตริย์ของศรีลังกายอมรับทันที พุทธศาสนา
ครับ
มาจากแคว้นมคธ แล้วนั่นเป็นการเผยแพร่ทางการเมืองครับ
ครับ
ส่วนคัมภีร์นั้นมาจากแคว้นกุจราชต่อมา
ครับ
เพราะงั้นถ้าเราศึกษา สาระในพระวินัยพระสูตรเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องสโลกต่างๆจะพบว่ามันมีภาษาถิ่นเนี่ยซ้อนกันอยู่ไม่ต่ำกว่า4ภาษา
ครับ
เพราะงั้นเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานใหม่ๆในช่วง100-200 ปีเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นก็เกิดการรจนาคัมภีร์มากมาย
ครับ
แล้วก็มีในเราทราบอย่างเดียวว่าในสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยมีการเขียนคัมภีร์แล้วล่ะ
ครับ
พระเจ้าอโศกก็บอกว่า ฉันชอบอ่านพระสูตรสูตรนี้สูตรนั้น แสดงว่าท่านอ่าน
ครับ
แสดงว่ามีคัมภีร์อยู่
ครับ
เพราะงั้นเรื่องนี้ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าพระไตรปิฎกเกิดประมาณ100-200 ปี
หลังพระพุทธเจ้า
หลังพุทธกาล
หลังพุทธกาล
ครับ แล้วก็มีการท่องจำ
ครับ
นะครับเช่นในมหาปริมาณสูตร
ครับ
เมื่อ พระนนท์มาถามพระพุทธเจ้าว่าแผ่นดินไหวทำไมมันไหวรุนแรงสาเหตุคืออะไร
นี่เป็นการท่องจำมา
ก็มีเหตุ8ประการ1เหตุ8ประการที่2เหตุ8ประการที่3 4ซึ่งมันจะไปตรงกับในอังคุตตรนิกาย
ครับ
อัฏฐวิ นิบาตนะครับมีข้อต่างๆเนี่ย8ข้อเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็อยู่ในนั้นแสดงว่าท่านจำพอถึงจำเหตุ8ประการก็เหตุ8ประการก็ผุดขึ้นมาแสดงถึงวิธีท่องจำ
ครับดร เราพูดคำว่าไตรปิฎกตอนไหน ประมาณคำว่าเราใช้ศัพท์คำนี้ตอนไหน
หลังจากพุทธกาลแล้วไม่ต่ำกว่านะ500 ปี5 หรือ 600 ปี
ครับ
อาจจะกว่านั้น
ขนาดนั้นเลย
ครับ
แต่นี้
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน
ครับ
พุทธศาสนาที่นิกายเก่าแก่นะฮะเช่น นิกายที่เรียกว่า สถาวิรวาท
ครับ
นะฮะหรือมหาสังคิกะเนี่ย
ครับ
มีแค่2 ปิฎก
คือเราศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยเราต้องดูนี่ คือเรารู้ว่าแค่ตอนบ้านเราเนี่ยรู้แค่มีแค่สองนิกายเถรวาทกับ
มหายาน
มหายานแต่จริงๆแล้วมีนิกายโบราณ
มีมากกว่านั้นเยอะฮะ
เยอะกว่านั้น
ซึ่งมหาสังคิกะนี้มีแค่พระวินัย
ครับ
กับพระสูตรเท่านั้นอภิธรรมไม่มีฮะ
ครับ ไม่มี ครับ
แล้วก็มี ต่อมาก็คืออภิธรรมปิฎกเกิดขึ้นเมื่อพศประมาณเท่าไหร่ประมาณพศ 300 อภิธรรม
ครับ นี่คืออภิธรรมเกิดขึ้นปศ300
เป็นอภิธรรมชุดสารวัสติวาทเกิดสมัยพระเจ้ากนิษกะ
ครับ ครับ
แถวแคชเมียร์นะฮะ
ครับผม แต่ก่อนนู้นประเทศเหล่านั้นนับถือพุทธศาสนาทั้งนั้น
ไม่ใช่
หรือไงหรือไม่ใช่
พระเจ้ากนิษกะนับถือแน่นอนเพราะว่าเราไปดูเหรียญ
นับถือ ครับ
มีเหรียญเงินของพระเจ้ากนิษกะตกทอดมา
ครับ
ด้านหนึ่งอ่ะเป็นรูปพระเจ้ากนิษกะ นะครับ
ครับ
ใส่ชุดนักรบเต็มฟอร์มเลย
ครับผม
อีกด้านหนึ่งเป็นรูปพระพุทธเจ้าแล้วเขียนข้างล่างไว้ว่าพุทโธ
ครับ
พระเจ้ากนิษกะเนี่ยเป็นพุทธแน่นอน แล้วมีการสังคายนาครั้งใหญ่
ครับ
นะครับของพระเจ้ากนิษกะ ซึ่งมีการรจนาคัมภีร์อภิธรรมครั้งแรกเลย
ครับ
เขาเรียกว่าอภิธรรมฉบับนะฮะสารวัสติวาท
ครับ
สารวัสติเนี่ยเป็น ภาษาสันสกฤต
ครับ
ภาษาบาลีคือสัพพัตถิกวาท
ครับ
สัพพัตถิกวาทเนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างมีอยู่แล้วอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยมีอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ไม่เปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าเราอยู่ส่วนหนึ่งในที่เราคิดว่าปัจจุบันความจริงไม่ใช่
ครับ
อดีตปัจจุบันอนาคตมันมีอยู่แล้วมันไม่เปลี่ยน นะฮะ พวกนี้จะเชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ชีวิตถูกกำหนดมาเรียบร้อย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ครับ
นะฮะ แล้วพวกนี้ก็เขียนอภิธรรมมา7คัมภีร์ครับ เป็นภาษาสันสกฤตอย่างดีเลย มี7คัมภีร์มีชื่อคนแต่งด้วยนะฮะ
ครับ
ทำไมเราทราบเพราะว่ามีการแตกของก
ครับ
รุแตกที่ปากีสถานที่ภูเขาชื่อว่ากิลกิต
ครับ ครับ
กรุแตกข้างในมีคัมภีร์เก่าแก่มากมายแล้วมีคัมภีร์ของอภิธรรมสารวัสติวาทอยู่ด้วย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีการพิมพ์ออกมาด้วยอักษรเทวนาครีคัมภีร์กิลกิต
ครับ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องอักษรเทวนาครีอีกเที่ยวหนึ่งนะครับว่าคืออะไร
แล้วก็ภาษากิลกิต คัมภีร์เนี้ยเราก็มารู้คือเพื่ออธิบายเรื่องการส่งผลของกรรม
ครับ
ว่ากรรมที่ทำไว้เมื่อแสนชาติที่แล้วเนี่ย มาถูกต้องตัวเราได้ยังไง
ครับ
เรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ซึ่งสารวัสติวาทก็บอกว่า มันไม่เปลี่ยน มันเป็นโหมดของความเป็นอยู่ของภาวะเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าอดีตคืออดีต ยังอะไรก็เปลี่ยนไม่ได้อนาคตก็เปลี่ยนไม่ได้
ครับ
นั่นเป็นความเชื่อของ สารวัสติวาท
ครับ
คราวนี้ก็มีตำนานอีกว่าพวกสารวัสติวาทคนที่รจนาได้เป็นพระอรหันต์500 รูป ซึ่งลี้ภัยมา จากปาตลิบุตรจำได้ไหมฮะปาตลิบุตร
ครับ ครับ
ในยุคพระเจ้าอโศกอ่ะ สังคายนาครั้งที่3พระเจ้าอโศกทำอะไรครับ จับอลัชชีจับเดรัจฉีปลอมบวช 60,000 รูปสึกจำนวนมากเลย
ครับ
แล้วเรารู้ใครว่าใครเป็นอลัชชีใครเป็นพระ
ให้สึกไว้ก่อน
ไม่มีทางรู้
ครับ
นะฮะไม่มีป้ายแขวนอาตมาเป็นอลัชชี อาตมาเป็นเดรัจฉี
ครับ
ไม่มีบอก แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับว่ามีเดรัจฉีปลอมบวช
ครับ
นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะจับพระสึก 60,000 รูปอ่ะ ศาสนาเปลี่ยนไหม
เรียนเลย
เปลี่ยนแล้ว พระเถระเหล่านี้500 รูปลี้ภัยมา หนีตายอ่ะ มาถึงมาอยู่กับพระเจ้ากนิษกะแต่พระเจ้ากนิษกะให้มีการสังฆนาเพราะว่าคำสอนพุทธศาสนานี้มันมีเยอะเหลือเกินนะขัดแย้งกันเอง
ครับ
แล้วก็เลยถึงมีการรจนาขึ้นมา เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยครับเพราะงั้นเรารู้ว่าพระอรหันต์เหล่านี้เนี่ยมาจากแคว้นมคธ
ครับ
แล้วก็หนีตายมาอยู่กับพระเจ้ากนิษกะ
ดรครับ
และนั่นก็เกิดเป็นอภิธรรมปิฎกชุดแรกเลยครับ
ครับ
หลังพุทธกาลก็ ไม่น้อยกว่า250 ปี
อ่า
นี่ชุดที่หนึ่งนะ
ครับ
พอมาหลังพุทธกาลอีก300 กว่าปีประมาณพ.ศ. 350 ก็มีอีกชุดหนึ่งเกิดขึ้น
ครับ
มีภิกษุจำนวนมากเลยกระจายกันทั่วอินเดีย อ่านคัมภีร์ของสารวัสติวาทไม่เห็นด้วย
ครับ
แล้วก็บอกว่าเทียบเคียงแล้วไม่มีส่วนไหนเหมือนกับ ในพระสูตรเลย
ครับ
ก็เขียนขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็เรียกชื่อว่าอภิธรรมเหมือนกันแต่มีคัมภีร์เดียว
ครับ ครับ
นะครับ เรียกว่าเสาตรานติกะ
ครับ
เสาตรานติกะพวกนี้ถือว่าเอาพระสูตรเป็นใหญ่ เพราะวินัยมาไม่ได้
ครับ
นะฮะ นี่เป็นเล่มหนึ่งชุดหนึ่งสองแล้วนะ
ครับ
ต่อมาในศรีลังกาครับ ศรีลังกา เกิด รจนาขึ้นมาอีก
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง7คัมภีร์เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นคัมภีร์อภิธรรม7คัมภีร์
ครับ
นะครับเขียนที่ศรีลังกา
ครับ
แล้วก็เล่าถึงเนี่ยก็มี7คัมภีร์มีเรื่องกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา ก็เป็นการแจกแจงอะว่าธรรมมีอะไรบ้างไม่มีเรื่องคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใดๆเลย
ครับ
เป็นนามธรรมล้วนๆแล้วก็มีแบบ
ครับ
permutation combination แจกแจงแยก ซึ่งนักวิชาการตะวันตกไม่กล้าแปลครับ เพราะไม่รู้จะแปลยังไงแต่ว่าต่อมาอรรถกถาก็เขียนมาอีก
ครับ ครับ
คือ ในยุคนั้นเนี่ย ประมาณพ.ศ. 600เราทราบว่ามี ตามบันทึกของ ที่ศรีลังกา
ครับ
มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งเรียกว่าภานกะ ภานกะก็แปลว่านัก สาธยายนะกลุ่มหนึ่ง ตั้งคำถามว่าเราจะจัดคัมภีร์อภิธรรม7เล่มเนี่ย ไว้ในส่วนไหนดี
ครับ
ตั้งคำถามไม่มีคำตอบ ก็ประมาณพ.ศ. 1001ก็มีภิกษุหัวใสขึ้นมาเอาอย่างนั้นเลย
ครับ
เป็นอีกหนึ่งปิฎกดีกว่า ทำไมฮะวิธีทำก็คือ ก็เล่าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปโปรดพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะครับเพราะงั้นท่านไปโปรดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พุทธมารดาตอนนั้นเป็นเทวบุตรมาฟังเทศน์แล้วก็ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์
ครับ
ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะงั้นคัมภีร์นี้ก็ถูกยกขึ้นเป็นอีกหนึ่งปิฎก เพราะเหตุนี้
ครับ
เพราะงั้นคัมภีร์แล้วก็มีการแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วก็เสด็จไปอยู่ ใน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์โปรดพุทธมารดา3 เดือนแล้วออกพรรษาปุ๊บก็ เสด็จลงมาที่โลกนี้เปิดให้ชาวสวรรค์มนุษย์สัตว์นรกได้เห็น
ครับ
ซึ่งกันและกัน7 วัน 7 คืนน่ะ
ครับ
นั่นก็เป็นตำนานครับ
ครับ
สาเหตุก็คือต้องการจะยกฐานะของปิฎกนั้นเป็นอีกหนึ่งปิฎกเท่านั้นเอง
ครับ ดร.ในพระไตรปิฎกมีประวัติศาสตร์อะไรบันทึกไว้บ้างนอกจากคำสอนพระพุทธเจ้า
อ๋อมีเยอะมาก
ครับคือในพระไตรปิฎกนะครับไม่ได้มีเฉพาะคำสอนแต่มี
แล้วไม่ได้คำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะ
อ้าว
ใช่
มีคำสอน
อย่างในอภิธรรมเนี่ย
ครับ
บอกชัดเจน นะครับ มีเรื่องการแตกนิกายในพระเจ้าอโศกเป็น 18 นิกาย
ครับ ครับ
แล้วมันเกิดขึ้นในพุทธกาลได้ไง
นี่นะครับคือในพระไตรปิฎกไม่ได้มีเฉพาะคำสอนนะครับมีประวัติศาสตร์พุทธศาสนา
อยู่ในนั้นด้วย
อยู่ในนั้นด้วยนะครับ
แล้วก็มีเรื่องเถระเถรีคาถา
ครับ
ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่สำคัญมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าในนั้นมีชื่อพระเถระและเถรี
ครับผม
ตาม100 กว่ารูปซึ่งมีนัยสำคัญนะฮะ
ครับ
ผมมาอยู่ในเหตุเกิดพ.ศ. 1ด้วยเพราะว่าชื่อนั้นบอกวรรณะ สำคัญชื่อบอกวรรณะเราก็เลย
ปัจจุบันนี้ชื่อคนอินเดียยังบอกวรรณะอยู่
บอกครับ
บอกวรรณะอยู่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
บอกวรรณะอยู่ ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นชื่อบอกวรรณะพอรู้บอกวรรณะนี้เขาจะบอกชื่อนี้
ครับ
นะครับ แล้วเราก็รู้อ๋อนี่มาจากวรรณะนี้วรรณะนี้ ซึ่งคนไทยเราไม่รู้ไง
ครับผม
เราคิดว่าโอ้สมัยนั้นพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุดในอินเดีย
ครับ
พุทธศาสนาชาวพุทธไม่เคยเป็นจำนวนชนกลุ่มใหญ่ในอินเดียเลยแม้แต่ยุคใดสมัยใด แม้สมัยพระเจ้าอโศกก็เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ เขายังเชื่อในจารีตประเพณีของเขาอยู่นะฮะ แล้วใน ในเหตุเกิดพศหนึ่งเนี่ยผมก็วิเคราะห์เลยว่าสัดส่วนของ พราหมณ์ มีเท่าไหร่กษัตริย์เท่าไหร่วรรณะแพร่เท่าไหร่วรรณะศูทรเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็นำมารวมกันแยกแยะให้ดูเราถึงรู้จักโครงสร้าง ทางสังคมของสงฆ์ยุคแรกนี่แหละฮะ ถึงทำให้ดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าอ่านแล้วเชื่อตามๆกันมา
ครับ
แล้วอย่างอรรถกถาบอกโอ้โห กรุงราชคฤห์เนี่ยนะฮะคนอยู่ตั้ง10 โกดอะ โกดหนึ่งมีเท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่อง
10 ล้าน10 โกดเท่าไหร่อ่ะ 100 ล้านไปดูดิเล็กนิดเดียว
เรา เราจะ คุยเรื่องจำนวน
ฮะ
เวลาและขนาด
คราวนี้ใน
ที่ มันมีกันคุยกันในสมัยอินเดียนะครับ
ไม่มีเยอะ
มีเยอะนะครับ
มีเรื่องสมการและคณิตศาสตร์มีเยอะชาวอินเดียเก่งคณิตศาสตร์นะฮะ
ครับผมก็สำหรับเรื่องพระไตรปิฎกเกิดขึ้นตอนไหนนี่คือไปอ่านให้ละเอียดในเหตุเกิดพศ1 มีไหม
ครับได้แต่ว่ามาอีกพระวินัยก็มีที่มาอีกแบบหนึ่ง พระสูตรอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้ผมเล่าอภิธรรมถูกไหมฮะ
ครับครับ
พระวินัยนี่ให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เยอะมากเลย
มีหลักฐานประวัติศาสตร์
อยู่ในเกี่ยว
ด้านอื่นด้านอื่นนะครับไม่ใช่ด้านพุทธศาสนาด้านเดียว
ฮะ แล้ววิธีการจัดการแบ่งพระสูตรของเราเนี่ยเอามาจากไหนครับ จากคัมภีร์พระเวทนะ
ครับผมก็เรื่องพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่น่าศึกษานะครับวางใจไว้เป็นกลางๆ <laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม